แม้ออกมาแสดงโชว์ความสามารถ
อืม
ด่ารัฐบาลบอกว่าโอ้โห ทำอะไรนะฮะ
เขาเรียกว่า
ทำเจ๊งไป
โครงการรับจำนำข้าวผิดพลาด
400,000 กว่าล้าน
ครับ
400,000 กว่าล้านเนี่ย แม่มันเป็นไปได้ยังไงครับ
อืม
คือมันไม่น่าเป็นไปได้เนาะ
ครับ
คือแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
คนรับจำนำมา มันมีข้าวอยู่อ่ะ
ฮะ
นี่ไอ้อะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ผมอยากจะบอกว่า แล้วเวลาที่ตัวเองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะ
ครับ
บอกว่าโอ้โหออกมาชาติจะชิบหายไวป่วงเนี่ย400,000 กว่าล้านเนี่ย
อืม
มันมีข่าวเก่าอยู่ข่าวหนึ่ง
อือฮึ
ตัวเองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง วันเดียวทำชาติชิบหายไวป่วงไป800,000 ล้านเนี่ย
อืม
ปี49แล้วตอนสมัย รัฐบาลขิงแก่
ครับ
ใช่ไหมฮะ เรื่องมาตรการ 30% น่ะ
อืม
โอ้โหทำไมตัวเองไม่พูดถึงตอนนั้นบ้างอะครับ
ฮะ อันนั้นแน่นอนเสียไปแล้วด้วย
วันเดียวนะฮะ 800,000 ล้าน
ฮะเสียหายไปแล้วด้วย
หนังสือพิมพ์พาดหัวเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ น้องส้ม
ทีมงาน
นะฮะ
นะลองดูซิว่า
ลองดูดิพาดหัวเมื่อปี49นะฮะ
ฮะ
7 ปีก่อนเนี่ย
ครับ ดูซิว่าข่าวนี้เนี่ย
มีพาดหัวอยู่เนี่ย ไปตั้งราคา
หม่อมอุ๋ยยังจำได้ไหม นะฮะ
นะครับ
กลับไปตั้งราคาไว้
ฮะ ไปตั้งราคาอย่างนี้ฮะไปตั้งราคาคนที่จะเข้ามาลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แล้วจะกันไว้บอกไม่ให้เอาเงินออก
อืม
30%
อืม
เท่านั้นมันก็สะเทือนเรือนลั่นกันเลยครับคนเข้ามาลงทุนใช่ไหมฮะในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย แล้วไปกันเงินเขาบอกว่าเอาเข้าเงินออกไม่ได้เมื่อมาเงินพันล้านเนี่ยบอกกูขอกักไว้300
อืม
ล้านก่อน
30% อ่า
เอาดูเอาออกไปได้700 ล้านแล้วใครจะมาลงทุนนะ 30% ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ผลปรากฏว่าออกมาตรการตรงนี้มารัฐมนตรีการคลัง
อืมครับ
ออกมาตรการตรงนี้มา คนถอนเงินเนี่ยนะครับคนถอนเงินออกจากตลาดหุ้นเนี่ย พินาศวันเดียวเนี่ยคืนเดียวเนี่ย800,000 ล้าน
อืม
800,000 ล้านเลย นะฮะ หุ้นตกระเนระนาด100 กว่าจุดอ่ะ เก่งที่
อืม
ทำไมเก่งจังอะอย่างนั้นอะ
อืม
แล้วทำไมไม่รับผิดชอบอะครับ800,000 ล้านไอ้นี่เขารับจำนำข้าวเนี่ยตัวเองอ้างว่าโอ้ยชาติเสียหายเนี่ยไปแล้วเขา400,000
อืม ครับ
กว่าล้าน400,000 ล้าน400,000 ล้านนี่กี่ปีครับสมมุติว่าเสียหายจริงๆ400,000 ล้านตามที่ตัวเองอ้างเนี่ย สมมุตินะฮะแต่จริงๆมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเพราะมันมีข้าวอยู่ในสต็อก
ครับ อืม
เอาสมมุติว่าเอาเตอร์มันเสีย กี่ปีฮะบอกโอ้โห2 ปีมานี้ เสียหาย ของตัวเองคืนเดียวอ่ะวันเดียวอ่ะ800,000 ล้านน่ะ
อืม ทำไมไม่พูดถึง เออ
คือวันเดียวนะฮะ
และอันนั้นเสียหายไปแล้วนะอันนั้นเสียหายไปแล้วอันนี้ยังเลยนะครับ
เรียบร้อยเลยครับ
อืม
ไม่รู้มีรูปขึ้นป่ะนะฮะ
เพียงแต่ว่าเป็นการคาดการณ์ของหม่อมอุ๋ยนั่นเอง
ผมอยากจะเตือนความทรงจำเท่านั้นเองว่า
อืม
คนเราเนี่ยเวลาไปสอนคนอื่น ไปด่าคนอื่นไปว่าคนอื่นเขาเนี่ยทำไมไม่ย้อนดูตัวเองมั่งว่าเวลาที่ตัวเองทำชาติพังชิบหายแล้วไม่พูดอ่ะ
อืม เออ
ถูกไหมครับ
ครับ
ไม่พูดเลยเงียบกริบเลยแต่แหมสอนคนอื่นเขาจ้อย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 ทำโอ้ยเศร้าเลย400,000 ล้าน
อืม
อะไร จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ไอ้800,000 ล้านมันจริงแน่นอนมันมีตัวเลขทางบัญชี
แน่นอนเพราะมันเสียหายไปแล้ว
ครับ มันมีตัวเลขทางบัญชีอยู่อะ
อืม ครับ
ตลาดหุ้นแทบล้มเลยฮะวันเดียวอะ
ครับ
ไปออกมาตรการดึงเงินฝากดึงเงินไอ้ลงทุนไอ้ตลาดหลักทรัพย์บอกว่าโอ้ยถ้าอย่างนี้ต้อง 30% มันมีประเทศบ้าที่ไหนครับไปเอานักลงทุนในตลาดหุ้นแล้วบอกว่าเฮ้ยมาลงทุนอย่างนี้ท่านจะกักไว้
อืม
30% ถ้าดึงถอน เขาก็มาเล่นนี่ครับ
อืม
มูลค่าเขาเรียกว่า Market Cap เนี่ย ในตลาดหุ้นเนี่ยลดลงจาก5
ฮะ
5 ล้านเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าผมจำตัวเลขเนี่ยนะเหลือ4 ล้านกว่า4 ล้านล้านกว่า
อืม
Market Cap ในตลาดหุ้น800,000 ล้านทันทีคืนเดียวอ่ะวันเดียวอ่ะ
หายไปเลย
แล้วไม่พูดล่ะ
เออ
ทำไมไม่พูดล่ะไม่พูดมั่งอ่ะ
สงสัย หม่อมอุ๋ยคิดว่าคนไทยลืมง่าย
คือคนไทยเนี่ยมัน ผมว่ามันก็กระตุ้นหน่อย
อ่า
ผมก็เลยมากระตุ้นให้ท่าน ผู้ชมเนี่ยได้จำท่านก็ไปดูสิครับ
ฮะ นะ
แหมออกเข้ามาในโอ้ยสุรยุทธ์จุลานนท์แต่งตั้งโอ้ยพวกอำมาตย์ดีใจกันโอ้เก่งนักเก่งหนา
อืม
แล้วสังเกตไหมฮะ ไอ้ผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยเป็นอำมาตย์ทั้งนั้นน่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อ่า
ก่อนพ่อของคุณปื้มเนี่ย
อ่า
ก็เป็นไอ้พ่อของไอ้ หล่อเล็กอ่ะ ไอ้หม่อมเต่า
อ่า หม่อมเต่า
ไอ้โสนกุล ใช่ไหมฮะ
ฮะ
จตุมงคลโสนกุลไอ้หม่อมเต่าหม่อม คือแบงค์ชาติเนี่ย ใครมาเป็น ถ้าเกิดเป็นสายไพร่มาเป็นไม่ได้หรอกผู้ว่าแบงค์ชาติ
อืม ครับ
ผมบอกให้
ส่วนใหญ่จะเป็นอำมาตย์
แล้วมาแล้วพวกมาทำพังทั้งนั้นแหละ ทำพังทั้งนั้น
อืม
ไอ้ต่อสู้ค่าเงินบาทไอ้จอร์จโซลอสเนี่ยสายอำมาตย์แล้วป่ะทำนั่นก็เท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่อ่ะสายอำมาตย์ทั้งนั้นเลย
มันมียืนยันอยู่มันมีตัวเลขยืนยันอยู่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงกับไอ้พวกนี้ดี
ครับ
แต่ว่าเวลานี้เรามีโลกอินเทอร์เน็ต
อืม
ข่าวเก่ามันอยู่เราไม่ต้องเดินเราไม่สมัยก่อนเราจะค้นอะไร
ต้องไปหอสมุด
ต้องไปหอสมุดแห่งชาติ
อ่า
กว่าจะไปค้นได้โอ้โห เปิดไอ้
เล่นเป็น วันสองวัน
ห้องสมุดไปหาตัว
หนังสือหนังสือพิมพ์เนี่ยมาเปิดอ่านต้องค่อยๆระวังนะ
เดี๋ยวนี้มาเถอะครับ
เดี๋ยวมันขาด
7-8 ปีเขายังมีให้อ่านได้
อืม
ย้อนหลังไปเนี่ย10 ปีเนี่ยกูจะค้นมามึงดู สะเอะ คือต้องใช้คำว่าสะเอะมาบอกตัวเลขพวกนี้
อืม ฮะ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับแล้วเมื่อเช้าท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยพวกประชาชน ช่วงครึ่งชั่วโมงแรกท่านก็อธิบายของท่านไปแล้วก็ตอนครึ่งชั่วโมงหลัง
ครับ
ก็เอารัฐมนตรีพาณิชย์กับ ธกส.มา
อืม
อธิบายชัดเจน มันจะเป็นไปได้ไงบอกว่า ได้ถึงมือชาวนาแค่แสนกว่าล้าน
อืม
ก็บอกธกส.เขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปตั้งโต๊ะแล้วก็นับเงินแบงค์500จ่ายนะ เขาโอนทางบัญชี
อืม
ถ้าโอนทางบัญชีเนี่ยหมายความว่ามันมีตัวเลขที่มันเป็นลิงก์กันน่ะ
ฮะ
ตรวจสอบได้ว่า ธนาคารธกส.เนี่ยโอนไปให้ชาวนาเท่าไหร่
ใช่
ถูกไหมครับ
ครับ
เวลานี้ธกส.เขาบอกเขาโอนไป600,000 กว่าล้านเนี่ยตรวจสอบได้หมดถึงมือชาวนาหมดเพราะการโอนมันตรวจสอบระบบบัญชีได้
อืม
ถูกไหมครับไปตรวจสอบย้อนหลังอะไรก็ได้
ครับ
ไม่ใช่ไปนับแบบไอ้สมัยหม่อมอุ๋ยหม่อมอะไรพวกนี้เนี่ย <laughs> แม่งไปนับเศษตังค์แตะเอาลิ้นแตะปากแตะน้ำลายแล้วก็นับเงินแล้วก็จ่ายเงินไม่ใช่มันหมดสมัยแล้ว
เออ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็มานั่งโอ้ย ผมว่าไอ้เขาเรียกว่า ไอ้ thinking เนี่ยไม่ค่อยน่ากลัวหรอก ไอ้ thinking ในความคิดเนี่ย
อา
แต่
ติ๊งต๊องเลย
ไม่ใช่ imaginal อ่ะ
อะฮะ
imagine เนี่ย จินตนาการว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นเนี่ย
เออ
เข้าใจไหม
ครับ
imaginal เนี่ยอันตราย คือ เฮ้ยมันอย่างนี้หรือเปล่าวะคือโดยไม่มีข้อมูลอะไรเลย
อืม
อย่างนี้เขาเรียก imagine คือจินตนาการไปเอง
เพ้อฝันไปเอง
เพ้อฝันจินตนาการว่าอย่างนี้นะ
อืม
ถ้าคิดไปเองเนี่ยอาจจะมีข้อมูลบ้าง
ใช่
ใช่ไหม แต่ imagine เนี่ย imaginal เนี่ย
อืม
มันเป็นจินตนาการทั้งนั้นแล้วโอ้โหมันจะโกงแล้วอะไรไอ้น้ำก็โกงไอ้นี่ก็โกงเงินยังไม่ออกเลยมันไปโอ้โหไปล่วงหน้าไปโกงทั้งนั้นแล้ว
เออ
คือไอ้พวกนี้ครับ
ครับ
แล้วก็พูดให้คนเข้าใจผิด เนี่ย แต่ว่าถึงเวลาตัวเองพูดเนี่ย ถึงเวลาตัวเองทำผิดเนี่ยโอ้โหไม่พูดถึงเลยถ้าว่าวันมาผมก็
อืม
จริงๆนะ วันที่หม่อมอุ๋ยเนี่ยไปแถลงไอ้เรื่องนี้นะ
ฮะ
ผมก็ไม่รู้ว่าที่ไหนนะบางทีผมก็ยุ่งๆแล้วผมก็รู้ทีหลังนะ
ครับ
รู้ว่าเขาแถลงแต่ว่าแม่ผมจะไปเอาไอ้หนังสือพิมพ์เก่าแล้วไป กลางแล้วว่าตอนที่ท่านเนี่ยเป็นรัฐมนตรีคลังตอนสมัยขิงแก่เนี่ยทำไปชิบหายไปคืนเดียว800,000
โชยเออ
ล้านเนี่ย
เออจำได้หรือเปล่า
รับผิดชอบอะไรมั่ง
นะมารื้อฟื้นความจำหน่อยสินี่คือผลงานท่านนะ
มีความรู้อะไร
เออ
รับผิดชอบยัง
นั่นน่ะสิ
ไม่ใช่แค่ลาออกอ่ะ800,000 ล้านจริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่านั่นนะ ไปท่านผู้ชมไปหาข่าวเก่าได้เลยนะตอนสมัยไอ้นี่เป็นเนี่ย
นี่ฮะ เออ
เป็นนายเป็นรัฐมนตรีคลังเนี่ย
นะ
ไม่ฮะมันออกมาตรการบ้าบอคอแตกมา 30% นักลงทุนหนีกันว่อนเลยถอนเงินออกไปหมดเลย
อืม
มันมีที่ไหนครับ
แหมหอบเงินมาโดนหักไว้คือเอากักไว้30%
ไม่ใช่คืองี้
ห้ามถอน อืม
คือเวลาที่เราพูดเนี่ย
ครับ
เขาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
อา
ภาษีเขายังไม่เสียเลย
อา
ภาษียังไม่เสียเลย
ใช่
ถูกไหม
ครับ
เขาเรียกมาตรการดึงดูดนักลงทุนคำว่าภาษีไม่เสียเนี่ยหมายความว่า ไม่ใช่ว่าไม่เสียภาษีนะ เขาเพื่อตามศัพท์กฎหมายเขาเรียกว่าภาษีศูนย์
อืม
มันจะมี rate ไง rate ภาษี 1% 2% 3% เขาเรียกว่าบัญชีแนบท้ายใช่ไหมฮะบัญชีแนบท้ายเนี่ยเขาจะตั้งไว้เลยว่าการซื้อขายในหลักทรัพย์เนี่ยจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่
อ่า
ตั้งแต่ 0% ถึงเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรก็ว่าไป
ครับ
อันนี้เป็นอำนาจของรัฐมนตรีกระทรวงการคลังเป็นผู้ประกาศ
อืม
วันดีคืนดีเขาอาจจะบอกให้เสีย 1% ก็ได้
อืม
แต่เวลานี้เขาบอกให้เสีย 0%
0% คือไม่ต้องเสียแล้วแหละ
คือเสียที่ 0% แต่ภาษาชาวบ้านก็คือว่าไม่ต้องเสีย
อ่า อ่า
แต่จริงๆอ่ะ จริงๆแล้วมันต้องเสีย
อืม
แต่เสียที่ 0% ภาษากฎหมายมันจะเป็นอย่างนี้นะแต่ภาษาชาวบ้านก็คือไม่เสียภาษี
อืม
ใช่ไหมไม่ต้องเสียภาษีตอนเนี้ยเพราะว่า
ครับ
กระทรวงการคลังเขาบัญญัติไว้เขามีประกาศไว้ว่าการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
อืม
เสียภาษีที่ 0% ก็คือไม่ต้องจ่าย
อืม
ใช่ไหม
อ่า
เพราะเราต้องการดึงดูดนักลงทุนเข้ามา
อ่า
แต่ไอ้บ้านี่เลยไปตั้งมาตรการบอกว่าใครมาลงทุนขอกักไว้ 30% แม่งยิ่งกว่าเสียภาษีอีก
เออ คือจะถอนเงินออกไปก็เอาออกไปแค่70%
ต้องอย่างน้อยต้อง1 ปีอ่ะ
อ่า
ก็ใครจะมาลงทุนอ่ะแม่งก็ถอนกันหมดดีไปลงทุนตลาด
เออ
ฮั่งเส็งที่ฮ่องกงไปลงทุนที่ตลาดโตเกียวไปลงทุนที่วอลสตรีทไม่ดีกว่ากูจะมาลงทุนที่เหี้ย
สิงคโปร์ดีกว่า เออ
กระจอกกระจอกทำไม
นั่นดูดิ
800,000 ล้าน
ครับ
ความคิดแม่งแค่นี้
อืม
แล้วยังมาสะเอะบอกโอ้ย สอน
สอนนายก
นายกเรา
ว่าวูจำนำข้าวเนี่ย
เก่ง
เสียหาย 400,000 กว่าล้าน
เก่ง เก่งทั้งนั้นน่ะ แต่ชิบหายไปป่วงเขาแบงค์ชาติเนี่ยมาตั้งเท่าไหร่แล้วตั้งแต่จอโซล้อสู้จอโซไอ้นี่มา
อ่า อ่า
ถูกไหม แม่คนแบงค์ชาตินี่พราวชิบหายเลย
เก่ง
เก่งโอ้ยเดินในคอตั้งเลย
เออแต่ว่าเอาเข้าจริงนะไม่ได้เรื่อง
แต่ถามว่า แบงค์ชาติเนี่ยคนแบงค์ชาติเนี่ยตั้งแต่ปี 40 มาเนี่ยทำชิบหายไปป่วงเท่าไหร่
ครับ อืม บอกว่าตัวเองเนี่ยหุ้ยเก่งเลิศ
จริงๆโอ้ย
เสริฐเลิศสีนะ
หม่อมตรงหม่อมเตาเนี่ย
อ่า
ด่าชิบหายเลยเพราะพนักงานใครอยู่แบงค์ชาติรู้ตอนสมัยหม่อมเต่าเนี่ย
ครับ
พ่อเต่านาเนี่ย
อืม
พ่อเต่านานี่แหละพ่อไอ้หล่อเล็กเนี่ย
ครับ
โสนกุลเนี่ย โอ้ยเข้าไปด่าเขาหยาบๆคลายๆเจ้าหาอะไรว่าด่าโอ้โหพนักงานด่าสะทุนเลยแหละ
อืม
หม่อมเต่าเนี่ย ตอนสมัยเป็นผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ย โอ้ยแต่ว่าของตัวเวลานั้นแล้วโหใครไปด่าตัวเองไม่ได้แล้วเขามึงด่ากูนะกูหม่อมราชวงศ์นะเว้ย
อืม
จตุมงคลโสนกุลนะเว้ย
อ่า
แต่เวลามึงด่าคนเขาด่าลูกน้องในแบงค์ชาติอะ ผมรับประกันได้คนแบงค์ชาติเก่าๆรู้ดี
อ่า
มันด่าโอ้ยมันด่าไม่ด่ายิ่งกับไพร่อีกอะ
อ่า
แต่เวลาเขาด่ากลับแม่งโอ้ยทำเป็นเจ้า
ด่าไม่ได้ฉันนี่มันเป็น
มันเป็นอย่างนั้น
นะ
แล้วก็บริหารงานดีไม่ดีไม่รู้อะแต่กูพราวไว้ว่ากูโหกูเก่ง
อ่า
เก่งจริงเหรอเก่งไม่โทเก่งไม่จริงหรอกทำชาติเจ๊งชิบหายไปป่วงด้วยกันเนี่ยจอร์จโซลอสเอาเงินไปสู้
เออ
จนไอ้ผู้บ้าแว้งชาติอยู่สมัยหนึ่งติดคุกติดตารางไป
ครับ
ถูกไหมฮะ
อ่า
เพราะฉะนั้นไอ้ของพวกนี้ มันก็เราก็พูดกัน
ครับ
นะแต่ว่าเวลา ตำหนิตีเตียนได้
อืม
แต่ต้องมีสมเหตุสมผลหน่อยไม่ใช่ว่ามาแม่
อืม
เนี่ยมาแล้วเนี่ยนะ
โอ้โห
เนี่ยมาแล้วเห็น
หม่อมเต่า
แต่ละคน
ชอบชอบเออ
ผู้ดีทั้งนั้นแต่ด่าโอ้โหใช้จักวาจาหยาบกว่ากะลีอีกอะ
เออ
กะลีพูดเพราะกว่าผมพูดอย่างนี้นะจริงๆไอ้เนี่ย
ฮะ คน
โอ้
คนที่ โอ้โห ชอบชอบเด็กๆเนี่ยนะโอ้โห ไม่ไหว <laughs> รับไม่ได้
อ่ะ นะครับก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายเดี๋ยวเรามีเดี๋ยวมันโหวันนี้ข่าวเหลือเยอะนะวันนี้นะเหลือเยอะเอาพูดถึงกกต.แล้วกัน
สุดท้าย อยู่เยอะมาก นะฮะ อ่า
เราก็ได้กกต.แล้ว
ครับ
นะครับท่านผู้ชม เราได้กกต.มาแล้วเรียบร้อย คนหนึ่งก็คือท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี
อืม
คือ สมชัยสมชัยศรีสุทธิยากรนะ
อ่า
ต้องดูหน้าดูตากันหน่อย ท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะฮะ
อืม
โอ้โหมาเป็นกกต.ผมตายเลย ตายเลยนะครับ
คณะกรรมการการเลือกตั้งครั้งต่อไป เพราะครั้งก่อนนี่ก็
เขาเมื่อก่อนเขาอยู่พีเน็ตไงจำได้ไหม
อ่าใช่
เขาอยู่พีเน็ตเขาอยู่กับอะไรนะสายหยุดอะไรนะ ไอ้พลเอกอะไรเนี่ยองค์มูลนิธิองค์กรกลางอะไรตรวจสอบอะไรบ้าบออะไรแต่มันไม่กลางเลยอ่ะ
อืม ครับ
สมชายศรีสุทธิยากรเนี่ยสมชายหรือสมชัยเนี่ย
เอียงประเทศเลย น่าจะเป็นสมชัยนะ
สมชัยใช่ไหม
ฮะ
ก็มาเป็นกกต.นะครับ กกต.แล้วก็อีกคนคือประวิตร
อ่า
ประวิตร
นี่มาละ
เนี่ยคนนี้ท่านรู้จักดี แต่คอการเมืองต้องรู้จักดีว่ามันกลางไม่กลาง
โอ้โหโคตรเอียงเลย
<laughs> แต่อยู่มูลนิธิองค์กรกลาง
และเป็นคนที่
ไม่ใช่จำได้ไหมไอ้ตอนเลือกตั้งอ่ะ
ครับ
ตอนเลือกตั้งผู้ว่า
อืม
เขาเชิญผู้ว่าไปหมดเลย
ฮะ
ไอ้คนนี้เขาเป็นคนจัดนะ
ครับแต่ตัวเองไม่ไป
เนี่ย แต่ว่าท่านพงศพัฒน์ติดภารกิจไม่ได้ไป
อืม
กลางมากเลยเอาไอ้เฟอร์บี้อ่ะจำได้ไหม
อ่า
เอาไอ้ตุ๊กตาเฟอร์บี้ไปวาง
ตุ๊กตาเฟอร์บี้มาตั้งไว้
ไปตั้งแทน ท่านพงศพัฒน์อ่ะ
โพสต์พัด
มันกลางไหมอย่างเงี้ย
ซอนัยยะอะไรบางอย่าง
เนี่ยนะครับคนนี้แหละมาเป็นกกต.แล้วก็อีกท่านนึงก็ประวิตรรัตนเพียร
อืม อืม
นะฮะ ก็
เฮ้ยแล้วแปลกนะเวลาเขาจะเข้ามาทำงานในองค์กรอิสระ แล้วแต่ละคนถ้าเกิดว่า ใครก็ตามที่มีแนวคิดเดียวกับ นะอย่างพรรคเพื่อไทยอ่ะ มักจะไม่ได้เป็นหรอก โอ้โคตรยากเลยไม่รู้เป็นไร
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเลย
อย่าว่าแต่นั้นเลยนะเอาแค่ได้เป็นสสในพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ยาก
โอ้ ผมว่านะ เลือกตั้งเนี่ยครั้งต่อไปเนี่ย
อืม
ใบแดง ระเนระนาดแหละ
อืม
คือจะทั่วชั่วดีทีห่างยังไงเนี่ยนะผมบอกให้นะ
ครับ
ชั่วดีทีห่างยังไงเนี่ยกกต.ชุดเก่าเนี่ยเขายัง มาจากสายยุติธรรมนะ
อ่า
คือเขายังมีความละอายบ้างพอสมควรนะเพราะ
อ่า
ส่วนใหญ่ก็มาจากศาล
ครับ
แล้วก็มีท่านประพันธ์นายกวิทย์เนี่ยมาจากอัยการ
อืม
ใช่ไหมฮะ ท่านสดศรีท่าน อะไรพวกเนี้ย ก็มาจากสายตุลาการ
ฮะ
คือยังไงก็ คือยังไงอ่ะค
คือยังมีความเป็นกลางอยู่บ้างนิดหน่อย
ือยังมีความเป็นเขาเรียกอีโก้ แบบศักดิ์ศรีของตัวเองจะทำอะไรยังแบบ คล้ายๆว่า
เฮ้ยจะโฉงฉางก็ไม่ได้
ขนาดนั้นยังโฉงฉางเลยเห็นไหม
อ่า
แต่นี่สายนี่ไม่ได้มาจากสายผู้พิพากษามัน
อ่า
คือไอ้นี่มาจาก มหาวิทยาลัยนะ สมชัยเนี่ยแล้วมาจากสายที่แม่งเดินทางมา
อ่าฮะ
บูกับไทยรักไทยมาตลอดทางสมชัย
ฮะ
เห็นไหม
แล้ว แล้วมาถึงคราวนี้มาเป็นกกต
แล้วก็ประวิตรรัตนเพียรเนี่ยมาจากอะไรมาจากผู้ตรวจ
อ่า อ่า
โอ้โหผมว่างวดหน้าเลยใบแดงว่อนเลยครับ ใบแดงว่อน
ใบแดงใบเหลืองเนี่ยว่อนแน่แต่สำหรับพรรคเพื่อไทยเนี่ยใบแดงแน่
ใบ ผมว่าใบแดงมากกว่าใบเหลืองเอาแล้วกัน
เออ ไม่เชื่อก็ลองติดตามดู
เหนื่อยแล้วกันนะฮะเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยผมปามาสไว้เลยว่า ไอ้คนพวกนี้ไม่เป็นกลาง
อืม
เพราะผมรู้จักดีผมอยู่ในวงแวดวงการเมืองผมเคยลงผมรู้สมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ย
อ่า ครับ
เคย รู้สึกเราเคยไปนั่งกินที่ร้านนี่นะเมื่อ ไอ้ร้านพระนครไอ้ตรงนี้แล้วมันพาลูกพาเมียมานั่งกินเรา
อ่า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 
แล้วจำได้ไหมนี่ไอ้คนเนี้ย
เออจำได้จำได้จำได้
พาลูกพาเมียมานั่งกินแล้ว
อ่า
เมื่อสัก 3-4 ปีก่อนนะ
ครับ
มีหลวงตา
ลานพระนครตรงสะพานพระรามห้า ครับ
และเนี่ยสมชัยมาเราแกล้งพูดดังๆหน่อยแม่งรีบเพ่นเลยพาลูกพาเมียหนีเลยจำได้ไหม
เออ จำได้จำได้จำได้
นี่แหละ พอพูดกระแทกนิดเดียวโอ้โหแม่งเพ่นเลยยังกินข้าวไม่หมดจานเลย คนเนี่ยแหละครับเหนื่อยครับ แล้วอย่างเงี้ย บอกว่าพวกอำมาตย์ถอยเหรอไม่มีทางถอยหรอกครับผมบอกให้ ยังไม่ถอยหรอกครับ
นับวันจะคัดสรรแต่ละตัวแต่ละคนออกมานี่นะ
ครับ
เป็นอะไรที่เหนื่อยสำหรับพรรคเพื่อไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย พรรคเพื่อไทยเองนะก็ต้องมีการพูดคุยกันเยอะพอสมควร
ครับ
นะโดยเฉพาะภายในพรรคต้องมีแนวนโยบายเดียวกันนะครับ
ฮะ
ขับเคลื่อนก็ไปด้วยกัน
ครับ
ไม่ใช่ว่าโอ้ยเอาความคิดตัวเองแบบ มาเป็นใหญ่ไม่ได้
ครับ
นะอย่างกรณีของคุณประยุทธ์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่พวกเราก็ห่วงนะฮะ
ฮะ
แต่ว่าเราไม่หนักใจเพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงของ
ครับ
คณะกรรมาธิการ
ครับ
นะฮะ เมื่อมีการพิจารณาถึงมาตรา3แล้วเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ก็เดี๋ยวเข้าวาระ2นะ
ฮะ
แปรยติแล้วก็เขาน่าจะต้นเดือนหน้านะครับท่านก็ ติดตามดูแล้วกันวันที่เท่าไหร่
ครับ
นะฮะแล้วเราก็ถ้าท่านไม่ประสงค์ที่จะให้เป็น ตามร่างของคณะกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่
อืม
ท่านต้องการให้ คงไว้ตามร่างของคณะกรรมการเสียงข้างน้อยคือร่างของท่านวรชัยเหมะเนี่ย ท่านก็ไปกดดัน อาจจะกดดันในวิธีไหนก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกที นะครับ
หรือพี่ต้นจะไปเอง
ว่า
หรือผมจะพาไปด้วย
คือจริงๆผม จริงๆเราเป็น
อืม
ผมก็ไม่อยากจะออกเป็นซ้ายเป็นขวานะแต่ ถ้าท่านชอบ คือเราเป็นสื่อมวลชนเราก็มาบอกข้อเท็จจริง
อืม
นะฮะว่า ถ้าท่านต้องการของให้คงร่างเดิมของวรชัยเหมะไว้เนี่ย
ครับ
ท่านก็ต้องไปแสดงความ รู้สึกนึกคิดให้ทางพรรคเพื่อไทยเขาเห็นว่า
อืม
คนเสื้อแดง ไม่ต้องการร่างของประยุทธ์สิริพานิช
ครับ
นะครับแล้วให้คงร่างเดิมไว้
หรือว่าถ้าหากท่านผู้ชมต้องการจะ
คือยังไม่สายหรอกครับยังไม่สายอะไรหรอกนะฮะยังมีเวลาคิดกันเลยทบทวนกันอีกเยอะนะครับ
นะครับ ก็พูดง่ายๆนะร่างของคุณวรชัยเหมะ ก็คือนิรโทษกรรมให้กับพี่น้องประชาชนที่ชุมนุมทางการเมือง
ครับ
นะครับโดยบรรดาแกนนำนั้นยังคงอยู่ในกระบวนการยุติธรรมต่อไป
ครับ ครับ
นะคุณจตุพรพรหมพันธ์คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อหรือแม้กระทั่งอีกหลายๆท่านนะครับที่เป็นแกนนำนปช
ครับ ครับ ครับ
ก็จะอยู่ในกระบวนการยุติธรรม
ครับ
ฝากฝั่งประชาธิปัตย์เองคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุณสุเทพ เทือกสุบรรณ หรือแม้กระทั่งพลพรรคที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอันนี้เป็นร่างของคุณวรชัยเหมะ
ครับ ครับ ก็อย่าลืมนะฮะวันอังคารนะครับตั้งแต่ ถ่ายทอดสดนะฮะทางสถานีตั้งแต่
ครับ
16 นาฬิกาคือ 4 โมงเย็นนะครับ 16 นาฬิกาถึง
ครับ
22 ก็คือ 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะครับ
ครับแต่ช่วงเช้ามาเนี่ยพวกเราก็รับบริจาคแล้วล่ะ
ท่าน นำของมาบริจาคให้พี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมนะฮะ
ครับ
นะครับแล้วเราทาง ท่านประธานนิคมเนี่ยก็ท่านมีบัญชามาว่าให้ถ่ายทอดสดตลอดตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มท่านมาแล้วท่านก็พบกับผู้ดำเนินรายการ
ครับ
ทุกรายการที่จัดรายการอยู่ช่อง 4 นะครับ
ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เวลา ของรายการเราหมดแล้วนะครับวันนี้ผมกฤษดาศิลกิจพร้อมทั้งคุณต้นเมืองนนท์ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้
ครับติดตามพรุ่งนี้นะฮะ
พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ